สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนนะพ่อก็จองน้องแทนเนาะ แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คนที่ใส่หมวกนะหมวกลายๆนะคือพ่อของแม่น้องแทนเนาะ
โคตรออกแน่พ่อก็ได้
แต่ว่าคนหันหลังมานี่นะสาวก็คือแม่ของแม่น้องแทนนี่แหละเนาะ
เดี๋ยว เงินไปนะ
กินยังค่ะ โอ้ยมากินน้ำพอตู้นี่นะ
เออยังนำไป
มาเด้อลุง
ยังแต่เขา
มาหน่อยไหม
มามามา
เอาเลยเอา
ไหวเอาไหม
กินแล้ว อยากกินแล้ว ท่านหมู่ท่านพวกเวลา
โอ้ไปเห็น
เห็นเลยเข้า
ถามแรกกันแล้วคน
ฮะ เบิดแล้วสาว
ว่าแล้วตาย
คนนี้พ่อใหญ่ของแม่น้องแทนเนาะ สิตายเนาะ อิ่มแล้วพ่อ ลมกับพัดวี่วี่วี่พี่น้อง ลมแห้งอะเรียรอ ลมจน อันนั้น มันให้พี่น้องสังเกตลม ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ขนาดกินกัน ลมพัด โว่งโว่งลมหนาวนะพี่น้อง
แม่แล้วเขากินไปมะนาวมาเลยเดียวน่ะเมื่อไหร่เรากระมังแม่จะว่าเขาใส่กระมัง
นั่นแหละคือพ่อน้องแทนพ่อแม่น้องแทนเนาะ
บอกนะว่ากูได้อันพ่อเราตายเลย ตาแม่ได้เนาะ
อย่างแซ่บเนาะมีปลาเผาแล้วก็ เป็ดย่างแล้วก็ลาบเป็ดแล้วก็ต้มไก่นะพี่น้อง ใครอยากก็มุดเจาะออกมาเด้อพี่น้อง น้องแทนพี่น้อง ลมหนาวขนาดแม่น้องแทนจับนี่ก็ ยังอันสั่นอยู่นะพี่น้อง น้องแทน ว้าย
สวัสดีพี่น้องน้องคำ
มาภาพใหญ่มาไป
อ้าวเพิ่นสิไปหาพ่อใหญ่เพิ่นอยู่บ่เพิ่นสิอยู่อยู่บ่นำพ่อใหญ่เพิ่น
ผ่านมาครับไม่ใหญ่ไป โอ้ย มาไม่ใหญ่ ไหนวะ โอ้ย ไม่ว่านักเลงได้หรอกอันนี้นี่
บ่อยู่ บ่อยู่เนาะพี่น้อง บ่เคยของบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่
จะมาเรื่อยว่าเลยอยู่ด้านโอ้ย
ไปหาก็บ่ได้ค่อยไปหาเพิ่นเนาะ
นี่เด้อไปนำกันได้อยู่ว่า
ถ้าเพิ่นมาหาก็
ลงไปนำโอ้ย
โดนๆเพิ่นมาหาเทื่อหนึ่ง
หลังนี่อยู่ว่ามีผู้ฟัง
เพิ่นสิ เห็นเพิ่นก็สิย้านเนาะน้องแทน
ไปแม่มันตี
ย่าปู่ย่าแซ่บบ่
แซ่บพี่น้องมาเด้อ สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อข่าว
มาเด้อเผยร้อยกี่เซต
เอ้า
บ่เห็นนี่แล้วเฮ้ย
ตาข้ามือน่ะเสร็จตาข้ามือน่ะ
ก็ลูกไหน กูจังลูก
น้องมินนี่
สบายดีป่ะลุงลุงยัง สบายดีป่ะลุงฮะ
เอา
แม่เขาไปยิงหอมมันก็น้ำหอยหอมพี่น้องเด้อ ผ่านมันยิงเข้าต้องไปลูกชายเด้ ต้องเข้า
ย่ากินตากแดดตากแดดเลยเนาะมันหนาว
ลมแห้งพี่น้องกินตากแดดจนอุ่น
<laughs>
ไป หาตั้งรีวิวน่ะ
เอ้า น้ำมันไม่ใช่อีกเลยอันนี้
นั่งทา
บอกพี่ไม่ใช่น้ำนี่ น้ำแดงๆปีมาแล้วเด้อบาดนี้
มารับไปแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
ครับพี่น้อง
ไปพี่น้อง กินข้าว ใส่หมวกพี่น้องเอ้ยลมแห้ง ว่ากัน
เอาถามหารถบาทนี่ สิเมื่อแล้วจึงถามหารถนะ
มันหนาวน่ะแล้ว
เอา
ไปพี่ไปอยู่พี่เอา
ได้กันแจมันน่ะ กินแล้วแบบ ตะกะ ร้อนนั่งอยู่เลย
นี่ต้องบ่เอา บ่เอาบ่น้ำด้วยนี่ ไข่ไก่หน้า
มีอยู่สามพาเนาะ
เพื่อจอก
สามกลุ่ม อยู่พู้นกลุ่มหนึ่งกลุ่ม
จอกข้างๆค่ะ
เอา
อันอยู่นี่สอง
เอาจองหา ไม่เท่าเด้อ
เออแต่ก็น้ำแข็งน้ำน้ำน้ำ
หลาย
เออ
นี่น้ำปลาพี่
เนี่ย
เอาสุดสลอดบาดนี่นะ
แนวใดก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
เสิร์ฟเกี่ยวมัน
ในก็เขาจะเอามาให้กินแล้ว
นั่นละมันบ่ติด
กินอยู่เพื่อนอะไรบ่
ปลานี่
คือยังก่อน ไปได้ขี่ปลา
มาแม่เอาสิลูกไปเอาแขกนะ
เขียวหวานเขียวหวานทำมือเห็นจะเขียว
ลูกไปใส่บ่
อยู่เทิง เจ้าอันเจ้าสิเอาไปใช้นะลุง บ่ ไม่ค่อยซะ ถือน้ำเขียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปสั้นเดี๋ยวไปเปิดเพิ่นสิอัน มันสิแตกใส่เพิ่น
นางโม่แล้วนี่นะมันมา นางโม่อยากได้เอา
อันนี้น้องลุงดำ
แก้วกันน้อยเธอไปให้กับขวบ
ทำไมหาเนาะ เอามือมามักสร้างเนาะ
เด็กทักมากับแม่
เอายัง
แม่มักสร้างตัวหนึ่ง
ย่าเอายังเมื่อให้อันบักเสือบักสร้าง
อ๋อหัวปลาที่มันเลือนนะเอามาให้มักสร้าง
เออ สิเอาหัวปลาเมื่อฝากมา
ได้
โมโมโม โม
มาครับมา
ไปมาแล้วแม่นะ
เอาอีพ่อกับอีแม่
ไปบนดาว
โอ้ยไปกินน้ำแข็งน่ะ
มาเด้อ
โม
ลมลมพี่น้องเอ้ย ลมมาเรียรอ
อยากน้ำ
น้องโม โมน้อย ปากเจ้าคือแดงแท้ลูก จะไปกินหยังมา บ่ลูก บ่ ยิ้มนึกว่าลูก ลูกหล่าเอ้ยยิ้มนึกว่า
เอาไปอยากกินบักดิบนี่
เอา
ภาพยังมัน
พ่อใหญ่เพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้อง
ตายเลย
เพิ่นมาเพิ่นสิได้เมื่อแหละ เพิ่นสิได้ลาหลานน้อยเพิ่น
อ้าวอยู่ที่มีแห้งตลอด
น้องแทนเป็นหยังน้อ น้องแทนบ่ค่อยอยู่ดีพี่น้อง ย่าเจ้าอิ่มอยู่
พี่น้องยิ้ม ยังหลายลูกต้มอะไรยัง
กินให้มันอิ่มเด้อ
น้องทำพัดนะหมดทำสอง
ขาปาดก็ได้
หมดทำ
ได้กับปาดข้างเดียว
ปาดคะน้าข้างเดียว
ปาดข้าง
เออ
โอ้เจ้าจ้าเขาปาดก็ได้ขางเดียว
เอา
ปาดเพิ่นแล้วเขารอบแม่เขาปาดเขา
เพราะ
แม่บ่ได้มัน
เพราะ
ต่ำจริง
เจ้าอิ่มอยู่
อิ่มเลยเนาะอิ่มไม่ได้พอกินแกงหน่อไม้ก็มาเป็นบาทนี่
เอา คือว่าเอาอีร้อยมานำ
โอ้ยมาบ่ได้ไง
กินให้มันอิ่มเด้อ เดี๋ยวถามอันทาน
เขาบ่มัก
อันนั้นคือน้ำแดงเนาะพี่น้อง
พิษบ่ได้พิษตะคู่เขาเขาบ่มัก
มีน้ำแดงเนาะน้ำส้มน้ำโคก น้ำเป๊ปซี่เนาะพี่น้อง
โอ้การมือเมาบ่ได้นะวง
ได้ก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงพ่อแม่พี่น้อง ได้ก็ฝากช่องน้องแทนติดตามช่องน้องแทนหน่อยเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดีบ๊ายบาย